เลยเปลี่ยนแม็กมาใหม่ด้วย เดี๋ยวพาดู นี่ แม็กใหม่นะคะ แม็กใหม่ยางใหม่ อุปกรณ์เก่ายังอยู่บนรถอยู่เลย คันนี้เป็น Navara NP 300 สีดำนะคะ พอดีขับออกมาทานข้าว ก็เลยได้โอกาส อยากลองรถว่ารถที่ซื้อมามันเป็นยังไง เดี๋ยวเราเปิดให้ดู อันนี้เป็นตัวOpen Cab เปิดได้นะคะ สีดำสวยมาก ภายในสะอาดสะอาดรถเพิ่งซื้อเลย ยังไม่ทันได้เก็บรายละเอียดแต่ว่า <laughs> พอดีว่าอยากลองนาวาร่าว่ามันขับดีขนาดไหนโอ้โห เอามาลองแล้วดีค่ะ นั่งแล้วหัวแบบว่าคือเป็นผู้หญิงใช่ไหมหัวมันก็จะแบบไม่กระโดดแบบแข็งๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เป็นตัว E เกียร์ธรรมดาอ๋อสวยมากค่ะ ใครสนใจสามารถสอบถามราคาได้นะคะ เดี๋ยวทางพี่หน่อยจะลงราคาไว้ให้นะคะว่าราคาขายเท่าไหร่มีส่วนลดเท่าไหร่นะคะ